สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปที่2นะครับที่ผมบอกกับทุกๆคนว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงการสมัครและการทำงานนะครับกับ VDOcharity นะครับแต่วันนี้ผมจะไม่ได้ใช้สื่อนะครับจากโทรศัพท์นะครับผมจะเป็นการ พูดถึงแผนการทำงานและแผนรายได้ด้วยมือนะครับหรือด้วยการเขียนนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับที่ ก่อนที่คุณจะสมัครนะครับคุณจะต้องมีนะครับที่มาก่อนว่าคุณ รู้จักกับเว็บนี้ได้อย่างไรอาจจะเป็นจากสื่อนะครับต่างๆ Facebook นะครับหรือเพื่อนแนะนำ เรามาพูดถึงในสมมุติว่า เพื่อนแนะนำคุณมาแล้วกันสมมุตินี่คือเพื่อนคุณนะครับนี่คือเพื่อนคุณนะครับ เพื่อนคุณแนะนำมานะครับให้คุณรู้จักกับเว็บไซต์นี้นะครับ คุณจะสมัครนะครับเพื่อนคุณก็จะนำลิงก์สมัครส่งมาให้คุณนะครับคุณก็ทำการ สมัคร นะครับกรอกข้อมูลนะครับ พร้อมกับด้วย ชำระเงิน900 บาทนะครับเป็นค่าสมัคร คุณสงสัยว่าทำไมต้องมีการชำระเงิน900 บาทนะครับผมบอกว่าเงิน900 บาทตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนเงินค้ำประกันในการทำงานว่าคุณจะทำงานกับเว็บ VDOcharity นี้นะครับอย่างน้อย นะครับ1เดือนนะครับคุณจะทำงาน1เดือน2เดือน3เดือน4เดือนก็ได้นะครับแต่เงิน900 บาทนี้คุณได้คืนแน่นอนนะครับแค่เอามาค้ำประกันเฉยๆ แล้วคุณถามว่าเงิน900 บาทนี้ไปไหนล่ะ ไม่ได้ไปไหนครับไม่ได้ไปให้กับเจ้าของเว็บไม่ได้ไปให้กองกลางไหนเลยนะครับเงิน900 บาทตรงนี้นะครับคุณ โอนเข้าไปที่บัญชีเพื่อนของคุณหรือคนที่แนะนำคุณมานะครับในตัวเว็บไซต์จะมีบอกนะครับว่าคุณจะโอนเงินไปค่าสมัครไปให้กับใครชื่ออะไรบัญชีอะไรนะครับซึ่งตรงนี้คุณไม่ต้องกลัวนะครับว่าเงินคุณจะสูญนะครับสามารถสืบได้นะครับว่าใครเอาเงินคุณไปนะครับโอเคนะครับเมื่อคุณสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับชำระเงินค่าสมัครแล้วคุณจะมีตำแหน่งในที่นี้เราเรียกว่าตำแหน่ง Silver นะครับ หรือง่ายๆพนัก ทดลองงานนะครับเมื่อคุณมีตำแหน่ง Silver แล้วนะครับคุณก็เริ่มทำงานได้เลยงานของเราคืออะไรนะครับ งานของเราก็คือ งานแชร์ โพสต์นะครับ Facebook นะครับ ง่ายๆเลยครับทุกๆเช้านะครับจะมีทีมงานนะครับนำงาน มาส่งให้คุณทุกวันนะครับซึ่งจะมีคลิปนะครับสอนการทำงานให้คุณดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ คุณทำงานแค่นะครับแชร์และโพสต์ Facebook เท่านั้นนะครับคุณทำทุกวันนะครับ คุณทำทุกวัน นะครับวันละไม่เกิน5นาทีนะครับ แค่แชร์แล้วก็โพสต์ Facebook แค่นั้นเองนะครับไม่เกินวันละ5นาที คุณจะเมื่อคุณทำงานเสร็จแล้วนะครับ คุณจะมีรายได้30 บาท นะครับ ต่อวัน นะครับเมื่อคุณแชร์งานเสร็จแล้วนะครับคุณส่งงานเรียบร้อยแล้วคุณก็จะมีรายได้30 บาทต่อวัน แต่ เราจะจ่ายเงินให้คุณนะครับ เมื่อคุณทำงานครบ30 วัน นะครับก็จะเป็นเงิน900 บาท นะครับ เท่ากับว่าเห็นไหมครับเท่ากับว่าคุณนะครับได้เงิน ที่สมัคร900 บาทนั้นคืนกลับมาแล้วนะครับเท่ากับว่าคุณได้ ทุนคืนแล้วกัน นะครับคุณได้ทุนคืนแล้วนะครับ คุณก็ทำงานอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับอาจจะ ทำ แค่เดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือนก็ได้ครับเราไม่ได้บังคับนะครับแต่เราบังคับแค่ว่า30 วันแรกคุณต้องทำงานนะครับกับเรานะครับ ทำการโพสต์แชร์ Facebook ให้กับทางเว็บไซต์ VDOcharity ทุกๆวันนะครับ สมมุติว่าในระหว่างที่คุณทำงานนะครับวันที่1วันที่2วันที่3สมมุติว่าคุณทำงานมาถึงวันที่10วันที่10มีเพื่อนคุณสนใจสมัครนะครับ เพื่อน สนใจสมัคร ทำงานเดียวกับคุณคือแชร์โพสต์ Facebook นะครับแล้วเพื่อนคุณนะครับ ชำระค่าสมัคร นะครับ900 บาท นะครับเมื่อเพื่อนคุณชำระเงิน900 บาทการจ่ายเงิน ของเรานะครับที่บอกว่าจะจ่ายเมื่อทำงานครบ30 วันจะสิ้นสุดทันทีนะครับแต่ อะไรครับแต่คุณจะเข้าสู่ โปรแกรม เงินล้านทันที นะครับคุณจะเข้าสู่โปรแกรมเงินล้านทันทีนะครับการจ่ายเงินวันละ30 บาทของเราก็จะสิ้นสุดลงคุณก็จะเข้ามาอยู่ที่โปรแกรมเงินล้านนะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูกันว่าโปรแกรมเงินล้านมันคืออะไรมันทำงานแล้วมีรายได้จริงไหมนะครับมาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เมื่อคุณเข้าสู่โปรแกรมเงินล้านนะครับนี่คือทุนนะครับในตำแหน่ง Silver นะครับ คุณมี รายได้แล้วคือคุณได้ทุนคืนแล้วจากเพื่อนที่สมัครคนแรก 900 บาทนะครับ คุณก็ทำงานนะครับเหมือนเดิมนะครับ วันที่ 11 12 13 14 ต่อไปสมมติว่าวันที่ 15 นะครับ มีเพื่อนคุณมาสมัครอีกนะครับ คุณก็จะได้เงินจากตรงนี้ จากคนที่ เขาสนใจทำงานกับคุณ 900 บาทนะครับ คุณทำงานไปอีกนะครับ สมมุติว่าเป็นวันที่ 20 นะครับ มีคนสนใจมาอีก คุณก็จะได้เงินค่าสมัครจากตรงนี้อีก 900 บาทนะครับ คุณทำงานต่อนะครับ โพสต์ทุกวันนะครับ วันที่ 30 นะครับ มีคนมาสนใจสมัครกับคุณอีกนะครับ อีก 900 บาทนะครับ ในตำแหน่ง Silver นี้นะครับ คุณจะสามารถแนะนำคนได้ติดตัวแค่ 4 คนเท่านั้น นะครับ ก็จะเป็นเงินนะครับ เท่ากับว่า 900 นะครับ คูณ 4 เท่ากับ 3,600 บาท นะครับ คุณลงทุนไปเสียลงค่าสมัครไป 900 นะครับ เท่ากับว่า ในเดือนนี้คุณมี นะครับ เงิน กำไรแล้ว 2,700 บาท แต่เงื่อนไขมันบอกว่าคุณ สามารถมีคนสมัคร คุณสามารถแนะนำติดตัวคุณได้แค่ 4 คนเท่านั้น ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ไม่ยากครับ ถ้าคุณอยากมีรายได้ คุณก็ต้องอัพตำแหน่งตัวเองนะครับ อัพตำแหน่งตัวเอง นะครับ ยังไง เดี๋ยวดูในคลิปต่อไปนะครับ